ความแตกต่างระหว่างธุรกิจขายตรงและขายตรงแอบแฝงแบบแชร์ลูกโซ่ การจดทะเบียนประกอบธุรกิจขายตรง ธุรกิจขายตรงจะจดทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบดำเนินธุรกิจตามที่ได้ยื่นจดทะเบียนเอาไว้ ส่วนธุรกิจขายตรงแอบแฝงแบบแชร์ลูกโซ่ไม่ได้จดทะเบียนหรือจดทะเบียนแต่ไม่ดำเนินการธุรกิจตามที่ได้มีการยื่นจดทะเบียน ด้านการรับสมัครสมาชิก สมัครเป็นสมาชิกหรือไม่สมัครเป็นสมาชิกก็ได้ไม่บังคับซื้อสินค้า ส่วนธุรกิจขายตรงแอบแฝงแบบแชร์ลูกโซ่เรียกเก็บเงินค่าสมาชิกหรือในการสมัครเป็นสมาชิกมีการบังคับซื้อสินค้า ด้านการขายสินค้า ธุรกิจขายตรงจะเสนอขายสินค้าโดยตรงต่อผู้อื่น ไม่บังคับผู้จำหน่ายอิสระซื้อสินค้า ไม่ชักจูงให้ผู้จำหน่ายอิสระซื้อสินค้าปริมาณมากเกินไปอย่างไม่สมเหตุสมผล ขณะที่ธุรกิจขายตรงแอบแฝงแบบแชร์ลูกโซ่ ใช้การขายสินค้าบังหน้า แต่ข้อเท็จจริงเน้นให้สมาชิกชักชวนผู้อื่นมาสมัครสมาชิกเพื่อร่วมลงทุนต่อเป็นแชร์ลูกโซ่ ด้านผลประโยชน์ตอบแทน ธุรกิจขายตรง ผลประโยชน์ตอบแทนสมาชิกขึ้นอยู่กับการขายสินค้าเท่านั้น ขณะที่ธุรกิจขายตรงแอบแฝงแบบแชร์ลูกโซ่ จะสัญญาว่าจะแบ่งประโยชน์ตอบแทนจากการหาสมาชิกเข้าร่วมเครือข่าย และชักจูงว่าจะได้รับผลตอบแทนมากกว่าต้นเงินที่ลงทุน ด้านสินค้า ธุรกิจขายตรงมีสินค้าที่มีคุณภาพ สามารถนำไปขายปลีกได้จริง ผ่านขั้นตอนการนำเข้าและเสียภาษีอย่างถูกต้อง ขณะที่ธุรกิจขายตรงแอบแฝงแบบแชร์ลูกโซ่ สินค้ามีคุณภาพต่ำ อวดอ้างสรรพคุณเกินจริง เพื่อขายในราคาที่สูง เช่น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สมุนไพร อัญมณี สินค้าเกษตร บริการจัดสรรวันพักผ่อน เป็นต้น ด้านการคืนสินค้า ธุรกิจขายตรง สามารถคืนสินค้าและรับสินค้าคืนได้ ขณะที่ธุรกิจขายตรงแอบแฝงแบบแชร์ลูกโซ่ มักจะไม่รับคืนสินค้า เนื่องจากไม่มีเงินจ่าย เพราะเงินหมุนเวียนของธุรกิจไม่ผูกกับการซื้อขายสินค้า แต่มาจากการระดมทุนจากสมาชิกแบบแชร์ลูกโซ่